สวัสดีค่ะ นวัตกรรมกิจการแห่งรักตามจิตตารมณ์พระฤทัยของพระเยซูเจ้า บ่งชี้และเน้นถึงอัตลักษณ์ความเป็นลูกพระฤทัย ด้วยการนำแบบอย่างคุณธรรมตามจิตตารมณ์พระฤทัยของพระเยซูเจ้า หรือค่านิยม 8H มาปฏิบัติในชีวิตประจำวัน นวัตกรรมนี้จึงได้บูรณาการค่านิยม 8H ลงในแผนการจัดการเรียนรู้ วิชาคริสตศาสนาในสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาตามจิตตารมณ์พระฤทัยของพระเยซูเจ้า นวัตกรรมชิ้นนี้สร้างขึ้นตามกระบวนการ 7 ขั้นตอนดังนี้ค่ะ 1. ความสำคัญของผลงาน นวัตกรรมที่นำเสนอ โรงเรียนพระฤทัยคอนแวนต์มุ่งพัฒนามาตรฐานการศึกษาให้มีคุณภาพสู่มาตรฐานสากล มุ่งพัฒนาคนให้มีคุณภาพ มีคุณค่าต่อสังคม เป็นคนดี เป็นคนเก่ง สามารถปรับตัวอยู่ในโลกปัจจุบัน ที่มีการเปลี่ยนแปลง มีการแข่งขันกันในทุกด้าน และมีผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตประจำวัน ทำให้คนส่วนใหญ่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน มากกว่าประโยชน์ส่วนรวม ขาดความตระหนักความรับผิดชอบต่อสังคม เช่นนั้นคุณธรรมจริยธรรม จึงมีความสำคัญที่มีในความเป็นมนุษย์ของบุคคลในสังคม เพื่อให้สังคมเกิดความสงบสุข 2. จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเป็นผู้ที่มีคุณธรรมจริยธรรม ด้วยการปลูกฝังจิตตารมณ์พระฤทัยของพระเยซูเจ้าให้เกิดแก่นักเรียน และอีกประการหนึ่ง คือการสร้างทัศนคติที่ดีต่อการเรียนในรายวิชาคริสตศาสนา เป้าหมายของการดำเนินงาน นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ และสามารถปฏิบัติตนตามจิตตารมณ์พระฤทัยของพระเยซูเจ้า และนักเรียนเองยังปฏิบัติตนได้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อผู้อื่นด้วย ขั้นตอนที่ 3 กระบวนการและขั้นตอน เริ่มจากการออกแบบผลงานด้วยการศึกษา และทำความเข้าใจค่านิยม 8H คุณธรรมตามจิตตารมณ์พระฤทัยของพระเยซูเจ้านำไปสู่การออกแบบกิจกรรมในการเรียนการสอนวิชาคริสตศาสนาสำหรับระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ให้สอดคล้องกับค่านิยม 8H ขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นแรกก็ศึกษาแผนการจัดการเรียนรู้วิชาคริสตศาสนาของระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ในเรื่องกิจเมตตาฝ่ายกายและฝ่ายจิต เตรียมเนื้อหาการสอน และออกแบบการสร้างนวัตกรรมให้บูรณาการกับจิตตารมณ์พระฤทัย จากนั้นก็เข้าสู่ขั้นดำเนินการโดยการจัดกิจกรรมตามแผนการเรียนรู้โดยครูผู้สอน และนักเรียนเป็นผู้ร่วมกันออกแบบชิ้นงาน ขั้นตรวจสอบประเมินผล จากการดำเนินการจัดกิจกรรมโดยใช้นวัตกรรมนี้ ผลปรากฏว่านักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ได้รับความรู้ความเข้าใจในบทเรียนกิจการแห่งรัก ตามจิตตารมณ์พระฤทัยของพระเยซูเจ้า ที่สอดคล้องกับค่านิยม 8H ได้ครบถ้วน และนักเรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ขั้นปรับปรุงและพัฒนา ผู้จัดทำสามารถนำนวัตกรรมนี้ไปเป็นรูปแบบเพื่อใช้ดำเนินการบูรณาการในรายวิชาอื่น ขั้นที่ 4 ผลการดำเนินงานผลสัมฤทธิ์และประโยชน์ที่ได้รับ จากการดำเนินงาน ครูผู้จัดได้พัฒนาศักยภาพทางด้านการจัดกิจกรรม เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียน และนักเรียนมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนวิชาคริสตศาสนา และยังสามารถนำประโยชน์ของการดำเนินงานไปเป็นประโยชน์และแนวทางในการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาอื่นๆ สำหรับผลสัมฤทธิ์ของงานที่เกิดขึ้นนะคะ สื่อนวัตกรรมการเรียนรู้เรื่องกิจการแห่งรัก ตามจิตตารมณ์พระฤทัยของพระเยซูเจ้า ประโยชน์ที่ได้รับ นักเรียนสามารถนำจิตตารมณ์ของพระเยซูเจ้านี้ไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตประจำวัน และปฏิบัติตนให้เป็นแบบอย่างแก่ผู้อื่นได้ค่ะ ขั้นตอนที่ 5 ปัจจัยความสำเร็จ ปัจจัยความสำเร็จอันดับแรกเลย ได้รับการสนับสนุนจากคณะผู้บริหาร ทั้งทางด้านการจัดกิจกรรม สนับสนุนอุปกรณ์ช่วยสร้างสรรค์สื่อนวัตกรรมต่างๆ ในด้านของการจัดกิจกรรมนะคะ ได้รับการส่งเสริมจากเพื่อนครูผู้ร่วมงานที่ปรึกษาที่คอยให้กำลังใจและให้คำแนะนำในการดำเนินงาน ในส่วนของทางด้านของการจัดกิจกรรม ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากนักเรียน ที่ให้ความสนใจและตั้งใจเรียนในวิชาคริสตศาสตร์มากขึ้น ขั้นตอนที่ 6 บทเรียนที่ได้รับค่ะ ได้แนวคิดและวิธีการจัดการการเรียนรู้ที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน สร้างคุณค่าความน่าสนใจให้กับการเรียนการสอนในรายวิชาคริสตศาสนา ขั้นสุดท้ายคือขั้นของการเผยแพร่ การได้รับการยอมรับ การเผยแพร่และการยอมรับนี้ นี่คือภาพบางส่วนที่ได้เผยแพร่นำเสนอไปยังบุคลากรเพื่อนครูทางไลน์ และนี่เป็นภาพของสื่อการสอนที่สอดแทรกในรายวิชาคริสตศาสนากับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ การนำเสนอนวัตกรรม กิจการแห่งรักตามจิตตารมณ์พระฤทัยของพระเยซูเจ้าได้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ